สวัสดีครับ วันนี้ครูโอ๊ตจะมาแนะนำวิธีการขึ้นรถลงรถของผู้ซ้อนนะครับผมว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ มารับชมกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผม จับไหล่ผู้ขับขี่นะครับผมขาซ้ายนะครับ ยกขึ้นมาที่พักเท้านะครับ มือขวาแตะบ่านะครับหันมองหลังนะครับผมว่ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่นะครับผม แล้วก็ก้าวขาขึ้นรถนะครับ พร้อมนั่งลงนะครับผม อ่าอันนี้คือวิธีการขึ้นที่ถูกต้องนะครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีการลงนะครับผม มือสองข้างนะครับ จับไหล่ผู้ขับขี่นะครับ แล้วหันไปมองหลังนะครับผมว่ามีสิ่งกีดขวางหรือมีใครอยู่ด้านหลังหรือไม่นะครับผม เสร็จปุ๊บ ลุกตัวขึ้นมานะครับ กวาดขาขึ้นไปด้านหลังนะครับ พร้อมลงมา อ่าอันนี้คือวิธีการลงรถที่ถูกต้องนะครับผม ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังทำผิดวิธีอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมครูโอ๊ตนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ